สวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะทักทายกันยามมื้อเช้านะครับมื้อนี้ก็พ้อกันแต่เช้าหน่อยหนึงนะครับเบิ่งหน้าตาก็จังทุกคนบ่ได้นอนนี่แหละครับเพราะว่าเมื่อคืนนะครับคุณยายก็ไปนอนโรงพยาบาลเนาะคุณแม่ยายเนาะวันนี้ก็ฝากพี่ทุกคนแล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนำแน่นะครับช่วงนี้ก็ในแต่งานหลายนะครับบ่ค่อยว่างนะครับก็คลิปอาจสิห่างแน่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ตากข้าวนำตากข้าวแน่คนบ่สบายแน่ขายของแน่มันก็หลายๆอย่างประกอบกันนะครับถ้าบ่หามันก็บ่ได้กินแม่นบ่พี่ นะครับยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง YouTube นะครับสำลีไลฟ์สไตล์หรือว่าสำลีคนดีมีในใจและสองต้องช้างครับสุรินไลฟ์สไตล์แล้วก็สำลีไลฟ์สไตล์นะครับผมสุรินไลฟ์สไตล์นี่เป็นเรื่องเล่าของหวยเล่าครับแต่ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงนะครับก็มันก็หวยเหมือนกันนั่นแหละครับพี่เนาะยังไงก็ต้องขอโทษด้วย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษหลายๆนะครับผมมีเวลาก็จะค่อยได้บอกกันบ่มีเวลาก็จะค่อยเงียบเนาะ สวัสดีครับ นะครับยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็ก็ดีกว่านะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเลขเด็ดหวยพม่านะครับหวยพม่านะครับพม่าเพิ่นให้เลขมาเพิ่นขามมาจากเวียงจันทน์เวียงขวางหมดแล้วครับผมขามมาจาก ประเทศพม่านะครับผมเพิ่นบอกว่าเลขเด็ดหวยพม่าก็ลองไปดูลุ้นงวดที่ผ่านมาหลุดงวดนี้อาจจะเข้าก็ได้เต็มๆนะครับพิจารณาเพราะเลขมันชุดเดียวหางเดียวเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาไป วิเคราะห์เบิ่งกับตัวเลขหวยพม่างวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหนึ่งพฤศจิกายนนี่หวังๆว่าทุกคนจะมีโชคกันมีตังค์ใช้มีเงินมีทองใช้กันเนาะ อย่างไรก็ต้องขอโทษได้หลายนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มกันนะครับผมโอเคครับผม หานาทีเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเนาะวันนี้บอกกันยามมื้อเช้านะครับโอ้ยนะครับเรื่องเขาเรื่องทะเลหมอกครับทะเลหมอก นะครับทะเลหมอกวันนี้ ทะเลหมอกนะครับ ทะเลหมอกหมอกหลายครับวันนี้ใช้ที่เขาหนาหนาวแล้วบ่เบิ่งครับเขาลมเอ้ยฝนตกบ่ว่า เขากระลมครับอันนี้ก็ เขากระลมแล้วก็ ยังก็อัน ภาพชมบรรยากาศของทางอีสานบ้านเฮาเนาะ เป็นแต่เช้านะครับตอนนี้นะครับเขากำลังมากครับเขากำลังโตเขาบอกให้ครับ เขาสอบคนไทยกับคนไทยไทยบอกว่าเขาสอบเราก็ยังไปหันก็บอกเขาสอบแล้วครับ ฟังแต่แนวอื่นบอกก็คน
เขาพ่อใหญ่นี่สอนหลายแล้ว
ครับเขา อ่านะครับ เลขเขาง่ามครับครับดอกน้ำคนคนบอกเลยว่า สุดยอดครับพระเจ้าจอร์จสุดยอดมาก ครับ
เสมอลืมเลยนะ เขาบ่เป็นโรคเด้อปีนี้
เขาเป็นโลกครับ นะครับอยากได้ว่ามันบอกออกมาแล้วมันบอกหมดนะครับ หวยพอหมดเนี่ยถ้าจอกมาแต่ผลจอกมาในเดือนเดียวมันเป็นครับ ทายไปถึงของจริงๆบรรยากาศอีสานบ้านเฮา รู้เลยครับ เอ้ยเขาห้ามครับครับเริ่ม